โอ้กันไม่ให้มอเตอร์ไซค์เข้าเลยเหรอ แบ่งปันบรรยากาศนะครับวันนี้เราได้ลงมาตรวจสอบพื้นที่จริงกรณีที่ มีผู้ร้องเรียนไปที่เพจเกรียงไกรไทยอ่อน และเราก็ลงมาตรวจสอบพื้นที่จริง เพราะ <coughs> เรา มาในนามของว่าที่สมาคมนักรบด่านเถื่อน เราได้รับ ภารกิจ มาจากป๋าเกรียงไกรไทยอ่อน วันนี้ได้มาทำภารกิจ ที่เขตรับผิดชอบของสภ.สำโรงใต้ เบื้องต้น เราได้พาผู้เสียหายไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษ ดำเนินคดีที่สภ.สำโรงใต้เรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจพนักงานสอบสวนได้ สอบปากคำเสร็จสิ้นแล้ว ตอนนี้ก็มาลงพื้นที่ เกิดเหตุ ในวันนั้นนะครับ อันนี้เป็นบริเวณ ที่ตำรวจนอกเครื่องแบบ ได้พากันมาบุกรุกยามวิกาล นี่ครับ บรรยากาศ อันนี้เป็นทางเข้า รถยนต์เข้าไม่ได้เข้าได้เฉพาะมอเตอร์ไซค์ อันนี้เป็นบริเวณทางเข้า <coughs> นะครับ มาพร้อมทีมงานมาพร้อมสำนักข่าว
ขณะนี้เวลา สิบสองนาฬิกากับห้าสิบเอ็ดนาที
นะครับ ซึ่ง ซึ่งมีเห็นไหมฮะ
บริเวณบ้าน
อันนี้เป็นประตูทางเข้า ใครที่จะเข้าต้องผ่านประตูนี้ก่อนนะครับแล้วก็เปิดประตูนี้ นี่
เปิดประตูอ๋อเปิดประตูเข้าไปได้เลยนะ
ไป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 จะไปเรื่องงานเรื่องการกันไป
อืม นี่เป็นบริเวณห้องเช่า
นี่ฮะ
พี่วันนั้นวันที่เกิดเหตุกล้องตัวนี้จับภาพได้ไหม
กล้องตัวนี้มันเสียครับ
อ๋อกล้องตัวนี้เสีย
อ่า กล้องตัวในมัน
อืม ตัวนี้อยู่ตรงบันได
สืบเนื่องครับเมื่อวันที่สิบเอ็ด
นู่นตัวไหนตัวนี้ นี่ครับเป็นบริเวณที่เกิดเหตุ
ครับเนี่ยฮะ
ในในนี้มีกล้องกี่ตัวนะพี่
นี่มีตัวนี้ตัวเดียวครับปลั๊กที่ออกเนี่ยเพราะว่ากล่องเสียหมด
กล้องอ๋อมีกล้องตัวนี้ตัวเดียว
ครับตัวใหญ่ตัวนี้ฮะ
ใช่ครับกล้องที่กล้องที่จับภาพเหตุการณ์ได้วันนั้น
อ่าเนี่ยเนี่ย
หันหน้ามาทางนี้
ตรงเนี้ยที่ที่ที่ชักปลั๊กออกเนี่ยอ่า
นะครับ
ใช่ตรงเนี้ย
วันนั้นหลังจากที่พี่โทรคุยกับเจ้าหน้าที่เราบอกว่ามีกล้องใช่ไหม
อ่าได้
แล้วก็ปลั๊กตัวนี้ถูกถอดออก
ดับไปเลยกล้องอ่าจากนั้น
กล้องมีตัวนี้จ้ะ
ขอท่านนะครับ
มันมันจะชี้ไปบริเวณที่
ชี้ชี้ชี้
ร้อยหนึ่งลงที่เกิดเหตุ
ถอยรอบ เออไฟหน่อยเออ
ย้อนแสง เออ
มันเป็นหอพักนะครับ เอ่อสองชั้นแต่ด้านบนไม่ได้เปิดนะครับให้ให้พักอาศัยเฉพาะด้านล่าง ด้านบนจะถูกปิดไว้ ที่วันนั้นมีนอกเครื่องแบบเข้ามา
หนึ่งสองสามสี่หก หกห้องใช่ไหมหน่อย
ย่านเจ้าหน้าที่
ตรงนี้มีกี่ห้องวะที่อยู่อ่ะไอ้เอาไม่คนไม่อยู่ไม่ต้องคิดนะ
ห้าหก
หกห้องนะ
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเลยเหรอ
เดี๋ยวขออนุญาตดื่มน้ำแป๊บหนึ่ง
มาเขาขึ้นไปข้างบนดูใช่ไหม
ขึ้นไปข้างบน
คุณตู่คุณตู่ไหม คุณตู่
หกใช่ไหมใช่ไหมหกห้องนะ ข้างบนมีเท่าไหร่นะเนี่ยข้างบนต้องเปิดหรือว่า
ชั้นบนต้องเปิด
ไม่มีใครอยู่หรอมั้ง ยังไม่ต้องขายข้างบนเขาไปกันหมดแล้ว
ประเด็นอยู่
เออเขาปิดปิดหมด
ข้างบนมีอะไรนะ
มีสามห้องสามห้องแต่ไม่มีคนอยู่อ่ะมีอยู่ห้องเดียว
ไม่
ซุดก็ด้วยตรงนี้จะซุดแล้ว
ไม่เลยเลยเลยแบบเลยบอก
กลัวจะซุดด้วย
คือวันนั้น
ตรงนี้อยู่ในเหตุการณ์
ใช่ไหม
อ่าใช่
ช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนิดนึง
ใช่ครับพี่บอกพี่เขาพี่เลยบอกให้เข้ามาพูด
ในล็อกอะเขาไม่ที่เกิดเหตุอะ
อันนี้เจ้าของห้องไม่อยู่
ทั้งหมดกี่คน
รู้สึกประมาณจะ
ที่ตัวเช่า
คนหรือเจ็ดคนเนี่ย
เช่าอยู่หกหรือเจ็ด
อันนี้เช่าอยู่ครับเขาไปทำงานเป็นยาม
อ่า ครับก็อย่างที่พี่บอก
เข้ามาตรงนี้แล้วก็
ได้ได้ครับครับ
ขอเบอร์ที่ขอขอเบอร์
หน่อยเบอร์แก เบอร์ผมหรือเบอร์ใครเบอร์หน่อย
เบอร์พี่ป่ะเบอร์พี่ตู่
เนี่ยของ
เราเอง หน่อย
ศูนย์ศูนย์แปด สี่หก สี่แปด หกหนึ่งหกสอง หน่อยนะ
ขอเรียบร้อยนะครับครับขอบคุณมากครับครับ
เข้ามาอย่างไรบ้างนะวันนั้น
เขาก็เข้ามา
เข้ามาทางทาง
เขาบอกว่าเขาทำตามหน้าที่ที่ เข้ามาตรง
เข้ามาข้างหน้าเลยเข้ามาปุ๊บมาทั้งหมดเลยใช่ไหม
ผมเดินตามหลังเข้ามา ใช่
อ่าแล้วเดินมาเข้ามายังไง
เนี่ยเดินเข้ามา
เดินเข้ามานี่ก็เคาะห้องเปิดห้องไหนก่อนชี้นะฮะ
เขาเดินเข้ามาตรงนี้ก่อนแล้วก็ไล่ไล่ไปเรื่อยๆเหมือนตามคลิปที่พี่เขาให้ดูอ่ะ
เดินเดินเข้ามา เออคือคือคือมาเปิดห้องนี้ก่อน
เขาเขาเขาได้แสดงตนได้แสดงบัตรอะไรไหม
ก็ เขาเคาะหมดก็เขามาทำตาม
ไม่เขาแสดงตัว
ไม่เขา
หน้าที่
ไหม
เขา
เขา
มี
แสดงตัวไหม
แสดงบัตรให้ดูไหมว่าเป็นตำรวจ
เขาบอกว่า
ไม่มี
เขาบอกว่า
เขามาตามหน้าที่เขามาจากสื่อ
อื ม
ไม่ไม่ได้แสดงบัตรอะไรทั้งนั้น
ไม่ได้แสดงบัตรอะไรเลย
ไม่ครับ
ไม่เห็นนะมัน
อ๋อ
หมายหมายหมายค้นก็ไม่มี
ไม่ได้ ไม่มีอะไรเลย
ไม่มี
บัตรตำรวจก็ไม่โชว์
ไม่มีเขาบอกว่ามีคนแจ้ง
บอกเขาบอกแต่ปากเปล่าว่าเป็นตำรวจ
มีคนแจ้งมา
เขาบอกว่ามีคนแจ้งไปว่าที่นี่อย่างนี้อย่างนี้
อืม อืม
นะครับ
แล้ววันนั้นพี่เห็นไหมว่ามีใครมาถอดปลั๊กตัวเนี้ย
ไม่ผมเข้ามาจังหวะพอดีตอนที่พี่เขาบอกอ่ะมันยังมันยังกล้องที่เขานั่นกับโทรศัพท์
เออยังใช้ได้อยู่
อ่ามันยังใช้ได้อยู่
มันยังใช้ได้อยู่
อ่า
ใช่
แต่หลังจากนั้นมันมีแค่ตรงที่เป็น
อ่า
อ่ากล้องดับไปเลย
แต่แบบว่าแต่ว่าเป็นวิดีโอ
แต่ทีนี้กล้องกล้องตัวนี้สามารถดูทางโทรศัพท์ได้ใช่ไหม
ดูได้
เนี่ย
อ๋อ
แล้ว
ที่ที่มันดับเพราะว่าพี่
ปลั๊กหลุดเลยปลั๊ก
ถอด
เออพี่
ออกเลย
ดึงดึงปลั๊กออกเลย
อ่ามีมีมีพยานคนมาเสียบเรียกคนมาเสียบดิ
เออเรียกยัง
คนที่มาเสียบอ่ะ
อยู่ไหมอยู่ไหม
ไอ้โน้ตไงที่แกให้มันปีนเข้ามาเสียบอ่ะเอออ่าได้
อ๋ออ๋อมามา
เขาเป็นคนเสียบอ่า
อืม
คนนั้นเขาเห็นใช่ไหมว่ามีใครเป็นคนดึง
โน้ต
ครับคุณตรงนะครับเป็นเจ้าของบ้านนะครับ
ปลั๊กมันหลุดแล้วแต่คนเห็นนะไม่อยู่คนเห็น
บอกว่า ให้
อืม
คนเห็นห้องห้องนี้กับห้องนี้ผู้หญิงเห็น
บอกมาพูด ว่าวันนั้น
ครับ
เห็นดึงเลยอืม
เราไม่ได้ใช่ไหมไอ้ที่ตัด
ก็คือ
อ่ามามามา
ห้องห้องนี้
มาพูดหน่อยอ่าวันนั้นวันนั้นที่ให้เสียบปลั๊กอ่ะปลั๊ก
ห้องนี้ กับห้องนี้นะครับ พี่วันนั้นพี่อยู่ในเหตุการณ์ที่ตำรวจเข้ามาค้นใช่ไหม
อ๋อผมมาตอนหลังครับ
นี่เนาะ เอามาตอนหลังแล้ว
มาตอนหลัง
ใช่ครับแต่
อ่ามาตอนหลังแล้วก็มาเห็น
มาต่อ
มาเห็นเห็นปลั๊กออก
มาต่อก็อ่า
ใช่ครับ
ปลั๊กนี่เขาถอดแล้วใช่ไหมที่เห็น
ตอนตอนตอนที่อ่าคุณเห็นก่อนใช่ไหมที่ที่ปลั๊กอ่ะที่ปลั๊กปลั๊กหลุด
ใช่ครับ คือเห็นปลั๊กปลั๊กหลุดครับ
ปลั๊กหลุดแล้วเห็นเห็นเลย
ครับ
เห็นเลย
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่า
แล้วก็ทางพี่คุณตุ๋ยก็ให้คุณมาเสียบ
ใช่ครับ
อ่า
พูดพูดคุยทางโทรศัพท์ใช่ไหมประสานมาทางโทรศัพท์แต่คุณตุ๋ยก็ดู
ไม่พี่ถ้าเกิด
ทาง
อ่า
จริงๆเข้ามันต้องมีมันต้องมีต่อตัวและดึงออกเพราะมันตั้งแต่ตรงนี้ยันนี่มันยาวมันเป็นไป
โทรศัพท์ อืม
ของไม่ได้พี่ตรงปลั๊กที่มันหลุด
ใช่มัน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 ต้องมีการ
เพราะตอนที่มีอยู่ในวีโอ
มันดึงเลย
มันยังแน่นอยู่
อืม
ตำรวจดึงเลยอ่า
ไม่พอ ทีแรกมันจะเก็บเก็บสายดีดีดีกว่านี้ครับ
ครับ
คือปลั๊กกล้องวงจรปิด
อ่า
เพราะผมก็อยู่ข้างบน
อือฮึ
ผมอยู่ห้องนี้
แล้วเดินขึ้นไปข้างบนกี่คน
เขาพาอยู่ตรงบันไดพี่
อ๋อเขาคาอยู่บันไดแล้วก็เรียกคนลงมา
อ๋อพาอยู่
เขาถามว่ามุนใครอยู่เพราะส่วนมากผมก็ไปช่วยเขาทำงานแล้ว
ไม่มี
เพราะวันนั้นผมกลับมาสองทุ่มฝ่าผมก็เห็นก็เดินมาจาก ข้างนอก
แล้วก็ตอน
เขาบอกว่าเขาทำตามหน้าที่ที่บอกใครทำมีมีผิดก็ว่ากันไป
อืมอืม
อืม
เขาบอกว่าจะนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันไป
แล้วก็เขาเขาเข้าห้องไหนบ้างครับเรียกเรียกห้องไหนบ้าง
ก็นี่อ่ะก็ทุกห้อง
มีห้องนี้อ่าตอนนี้เขาไม่อยู่เขาไปทำงานอ่าห้องนี้ไปทำงาน
ในทุกห้องห้องนี้เลยใช่ไหมฮะ อ๋อ วันวันนั้นวันที่เกิดเหตุคือว่าเขาเข้าห้องนี้
ผมครับ
ใช่
เคาะห้องนี้
ได้เลยพี่ได้เลย
เรียกมา แล้วก็ไล่ทุกห้องไปยัน
แต่
เขาบอกว่าเขามาทำตามหน้าที่
สองห้องเปิดเปิดประตูห้องนั้นไป
ถ้ามีอะไรผิดพลาดเขาจะรับผิดชอบ
อ่า
มีการเรียก
เอง
เขารับผิดชอบเองเขาพูดเขา
มาไหม
มีมี
บอกมีอะไรเขารับผิด
มีพูดเลยที่ห้อง
มีห้องเรียก
ชอบเองเขาพูดเขาพูดในโทรศัพท์กับผมเขาบอกเขาจะรับผิดชอบ
มีที่ห้อง ที่ห้องแขน
อ่าครับวันนี้เขาเขา
เอง
จริงๆไงระเบียบการตรวจค้นเนี่ยครับ
ไม่อยู่ เขาว่าไปพี่
จะต้องมีบันทึกการตรวจค้นให้ไว้กับ
อืม
ห้องนี้เนาะ
เจ้าของเจ้าของบ้านเจ้าของผู้ครอบครอง
เจ้าของใช่ ครับ อ่า
ครับว่าวันเนี้ยมีใครมาร่วมตรวจค้น ตรวจค้นแล้วพบสิ่งผิดกฎหมายอะไรบ้างยึดอะไรเป็นของกลางบ้างมันจะต้องมีบันทึกว่าให้ไว้กับเราฉบับหนึ่ง
อ่า อ่าไม่ไม่มีไม่มีไม่มีเลยไม่ได้ฝากอะไรเลยอ่า
แต่อันนี้คือไม่มีอะไรเลยเขาไม่ให้อะไรไว้เราไว้เลยใช่ แม้กระทั่งตัวบุคคลที่มาตรวจเรายังไม่รู้เลยว่าชื่ออะไร
ไม่ไม่รู้เลยชื่ออะไรเขาไม่ได้บอกชื่ออะไรทั้งนั้นเลย
<laughs> อ่าโอเค
เออ ไม่ได้บอกอะไรเลย
ก็ <coughs> หลังจากที่เกิดเหตุเนาะพี่ก็ได้เดินทางไปแจ้งความแล้วเบื้องต้นครั้งหนึ่งสองครั้ง
รุ่งรุ่งขึ้นอีกวัน
ครับสืบเนื่อง
อืม
เอ่อรุ่งขึ้นอีกวันเป็นไปแจ้งวันที่สิบสองตอนเกือบเที่ยง
มาที่พฤษภา
ครับ
นะครับเวลา
ไปเจอไอ้ร้อยเวรคนเนี้ยคนคนเนี้ยเขาไม่ได้รับแจ้งเขาไม่พูดอะไรเลยเขาพากันไกล่เกลี่ยว่า
สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาที ว่ามี เจ้าหน้าที่
เอาหน้าบ้านเช่า
อ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่นะครับชาย
ตำรวจมีสิทธิ์เข้าไปได้ไม่เป็นไรอ่าอ่
ยูนิฟอร์ม
อืม
า
ประมาณเจ็ด
พี่พี่ก็เลยไม่ได้แจ้งความมานั้นเขาไม่เขาไม่คือเขาบอกว่า
นะครับ
ไปอีกวันหนึ่ง
ไปบ้านของคุณตุ๋ยนะครับ
ไปอีก
ไปอีกไปอีก
นี่เป็น บ้านของคุณตุ๋ยนะครับ
หลังจากไปปรึกษาเฮ้ยไม่สบายใจเลยเว้ย
ครับ
เย็นไปอีก
อืม
อ่าเอาน้องไปด้วย เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
บอกคุยกันรู้เรื่องแล้วไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
เออจะมาแจ้งอะไรอีกเออทำนองจะมาทำอะไรกันอีกเออ
<laughs> ครับ
อื
บอกเรางั้น
ม อืม
เพราะน้องก็เลยเถียงแทนเอ้าคุณทำอย่างนี้คุณทำได้ยังไงเข้ามาบ้านเขา
อืม
อย่างเงี้ยตามหอพักที่เปิดอยู่คุณไม่ไปเดินเข้าไปล่ะเออเออคุณทำไมไม่ทำอย่างนั้นน่ะ
อืม อืม
อืม
ยั่วใหญ่เลยมันด่าน้องผมว่าคุณเป็นใคร คุณมา
โอ้
ยุ่งทำไม
อ๋อ
ขอบัตรประชาชนน้องไปถ่ายรูปอีก
อ
เอื อ
ม
ร้อยเวรคนนั้นน่ะ ดูได้วันที่สิบสองไปถามดูอ่า
พี่ก็เลยไม่สบายใจ
ไม่สบายใจเลยอะไรวะมึงบุกบ้านกูมึงอะไรมาอย่างนี้มา
อ่าก็เลย
ขู่เราอีก
ก็เลยส่งเรื่องร้องเรียนไปที่เพจเกรียงไกรไทยอ่อน
เพจเกรียงไกรไทยอ่อน
ครับ
ใช่
หลังจากนั้นก็ได้ประสานงานมา
ประสานงานมาครับ
อ่าฮะ ก็ หลังจากที่ดำเนินการเรียบร้อยแล้วพี่รู้สึกยังไงบ้างวันนี้
วันนี้
อ๋อวันนี้รู้สึกดีขึ้นเลยว่าความยุติธรรมมีจริง
หลังจากที่ ครับ
วันนี้เข้าไปที่
ครับ
สถานีตำรวจเพื่อ แจ้งความ
ร้องทุกข์กล่าวโทษ
เพื่อแจ้งความ
ร้องทุกข์กล่าว
อ่า
อ่าเพราะเราไปแล้วไม่สำเร็จก็เลยต้องประสานงานกับทางทีมงานอ่า
โทษ อ๋อ อ๋ออ๋อ
จะได้สบายใจขึ้น
ไปครั้งที่หนึ่งที่สองแล้วเขาก็ไม่รับแจ้งความ
ครั้งครั้งนี้รับแจ้งครั้งสามที่ไปกับเกรียงไกรเนี่ยอ่า
อ่า อ่า อ่าทีนี้ก็รับแจ้งแล้วเรียบร้อยเนาะ
ครับ รับแจ้งแล้วสบายใจ
อ่ายินดีว่าจะดำเนินการ
อ่า
คดีทางทางคดีถึงถึงที่สุด
ก็อ่าไปตามถึงที่สุดครับอ่า
ครับ
ครับ ก็โอเคตามนั้น
ครับ
ส่วนความคืบหน้าอ่ารายละเอียดถ้าเขาแจ้งพี่มายังไงรบกวนพี่แจ้งผมด้วย
อ่า ได้ครับอ่าได้
ครับพี่มีเบอร์ผมอยู่แล้วเนาะ
มีมีมีเบอร์อยู่แล้ว
ครับประสานงานโดยตรงกับผมได้เลยผมอยู่แค่นี้ไม่ต้องห่วง
เขาเข้ามาแบบเหมือน
ครับครับได้
อืม
นะครับท่านผู้
บาง
ครับ
ชมครับ
ครั้งคนเตะก็เตะไป
เดี๋ยวรายละเอียดยังไงเดี๋ยว
จับได้ก็ว่า
ถ้าพี่ได้รายละเอียดมีคนติดต่อมาหรือว่า
แต่บางครั้งของเราไม่ได้อย่างนั้น
รายละเอียดเขาจะให้ไปสอบปากคำเพิ่มเติมอะไรพี่ก็แจ้งผมด้วย
ถามเราย้ำแล้วย้ำอีก
ได้ได้ครับ
โอเคนะครับ
นี่คุณเตะ
ได้ได้ครับ
ผมตามนั้นครับ
ผมบอกทำไมนะ
โอเคขอบคุณทุกคนวันนี้ก็ขอยุติไลฟ์สดเพียงเท่านี้ภารกิจวันนี้
มาพูดผม ครับ ผมเป็นคนเอามาบอกน้องผมอย่างนี้เดินถามผมก็ได้
ที่ สภ.เมือง
พี่ตู่เขา
เอ่อส
เขาไม่ตู่เขามีกล้องอยู่
สภ สำโรงใต้นะครับกรณีบุกรุก
เขาเปลี่ยนชื่อให้
ยามวิกาลนะครับขอบคุณทุกท่าน
อ๋อ ไม่เป็นไร
ส่วนความคืบหน้าติดตามได้ในเพจว่าที่สมาคมนักรบด่านเถื่อน ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เขาว่าไปนะพี่นะ